โอเคครับก็สวัสดีครับพี่เปียกสวัสดีครับแฟนเพจแมงเม่าสำราญทุกท่านนะครับ พบกับผมพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญมาพบกับพี่เปียกในทุกๆวันอังคารนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ เราจะคุยเรื่องของ RSI เราจะคุยเรื่องของ Wave ราคา ไปสัมผัสกับ Elliots Wave ในทฤษฎีนะในบางส่วนนะครับ วันนี้เป็นตอนที่สองนะครับที่คนถามหาเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณกลับตัวของราคา กลับจริงหรือแค่ rebound นะครับรอบนี้ จะอธิบายว่าถ้ามันแค่ rebound แล้วมันจะลงต่อนะครับเราจะ เล่นกลับทางกับมันให้ได้กำไรยังไงนะครับวันนี้เขาเรื่องนี้นะครับ เรายังอยู่ในเครื่องมือที่ชื่อว่า RSI ทะเลภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยง RSI ไม่ได้มีแค่ Overbought กับ Oversold ต่อไปนะครับก็จะมีโซนแข็งแรงโซน sideway โซนอ่อนแอ แล้วก็ยังมีภูเขานะครับที่บอกเล่าถึงโอกาสเติบโตของตัวราคาหรือความอ่อนแรงของตัวราคาได้ด้วยนะครับ ผมใส่นี้นะ pointer โอเค ครับ ยังคงคุยเรื่อง wave ถ้าเราพูดถึงพูดถึงเรื่อง wave นะครับเรายังคุยในเรื่องของทฤษฎีดาวใช้ทฤษฎีดาวเป็นตัวแม่แบบนะครับ ทฤษฎีดาว ที่มีโครงสร้างที่เป็นหนึ่งฐาน ฐานที่จะสร้างการเติบโตเป็นหยักสองหยักขึ้นไป ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็มีการพักตัวลงมานะครับแล้วถ้าแรงมีปันไปต่อมันจะมีการเรื่องระบบการต่อคลื่นนะครับ ถ้าเราสนใจเรื่องของสัญญาณกลับตัวเราจะสนใจในตำแหน่งของเรียกว่าฐานนะครับให้ความสำคัญกับฐานนะครับ ฐานที่ดีมันจะสร้างคลื่นที่เป็นลูกใหญ่นะครับ ฐานที่อ่อนแอก็จะสร้างคลื่นแบบคลื่นเบาๆแล้วก็จบในรอบง่ายๆนะครับ ให้ความสำคัญกับการอ่านคลื่นก่อนหน้านะคลื่นก่อนหน้ามันจะเป็นคลื่นที่มีแรงและส่งต่อให้คลื่นที่สองมีแรงแล้วก็จะไปต่อได้อีกไกลนะครับนะเราจะได้กำไรจากคลื่นลูกที่สองก็จะเมื่อเราอ่านคลื่นลูกแรกเข้าใจนะครับ วันนี้ลองดูภาพรวมว่าถ้าเราอ่านโครงสร้างว่าโครงสร้างนี้จะเป็นขาขึ้น ครั้งที่แล้วเราสอนโครงสร้างขาขึ้นไปแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย จะย้อนอีกทีนึงครับโครงสร้างขาขึ้นจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ครับคือจะมีการพักตัวนะครับจาก RSI นะครับแล้วก็พักตัวเป็นพักชุดฐานอันนึงนะครับแล้วก็มีการพักรอบอีกรอบหนึ่งนะครับชุดนี้มันจะเป็น รูปแบบชุดที่เป็นทัดพักตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว C นะครับ สูงกลับขึ้นไปจะเป็นตัว B นะครับแล้วก็ชุดที่เป็นฐานก่อนหน้ามันจะเป็นตัว A เมื่อเราอ่าน A B C ตำแหน่ง A B C ใน RSI ได้ เราจึงนำมันเอามาพลอตบนราคานะครับด้วย Fibo Projection นะครับ หรือถ้าเป็น TradingView ก็จะเป็น Fibo Expansion นะครับ วางโครงสร้าง A B C ไป แล้วมันก็จะสร้างด่านให้เรานะฮะ ด่านที่หนึ่งก็จะเป็นกำแพงนะครับ ด่านที่สองก็กินง่ายหน่อยแล้วเรียกว่ากินเตี๋ยว ด่านที่สามเราเรียกว่ากินแพงหน่อยก็เรียกว่ากินเหลานะครับ ในระดับฐานพวกนี้นะฮะถ้าราคามันไปถึงจริงนะครับ ในแต่ละด่านแต่ละด่านก็แนะนำว่าขายทำกำไรไปบางส่วนนะครับ เหลือบางส่วนก็รันขึ้นไปนะครับ เราจะเล่นทรงอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็วางจุด stop loss เอาไว้นะครับ ตรงแถวบริเวณที่เป็นจุด C ครับ ไม่ผ่านจุด C เนี่ยมีโอกาสที่มันจะเล่นทางที่จะเป็นลงต่อ แปลว่าที่ขึ้นไปเนี่ยแค่ rebound นะครับให้อ่านทรงนี้เอาไว้ก่อนนะฮะถ้ามันหลุด stop loss ลงมาแล้วเนี่ยนะครับนะเทคนิคอีกอันหนึ่งนะฮะนะก่อนจะเห็นรูปส่งไปทางนี้นะครับเขาให้เรากลับฐานนะให้เรากลับหน้านะครับ กลับหน้าโดยการที่เราจะเปลี่ยนทางทางขึ้น เช็คทางขึ้นเนี่ยออกมาเป็นเช็คทางลงนะครับ โดยการที่วาง A B C เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามีการเลื่อนนิดนึงฮะ เดิมที่เป็น B เราให้เป็น C นะครับ เดิมที่เป็น A เราให้เป็น B นะครับ แล้วเราไปมองหาตรงตำแหน่งที่มันเป็น high อีกสักทีหนึ่งนะครับ อยู่ด้านบน มันจะเป็นทรงที่เป็นทรงกลับหัวอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็วางโครงสร้างที่เป็น A B C นะครับ ตรงนี้เราเราก็จะสร้างระดับที่เป็นด่านเป็นด่านแรกนะฮะ ทางลงด่านแรก ถ้าลงได้สำเร็จก็จะลงต่อนะครับ ถ้าลงไม่ลงไม่สำเร็จก็อาจจะกลับขึ้นไปก็แปลว่าเออเขาไม่ลงนะฮะก็จะเป็นแค่การเช็คคนออกเฉยๆนะครับ หลุดลงมาก็จะมีด่านถัดมาก็จะเป็นด่านเตี๋ยวด่านที่สองด่านเตี๋ยวด่านสามด่านเหลาครบสามด่านนี้แนะนำว่าให้ให้ปิดสัญญาก่อนนะครับ แล้วก็หาโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างขาขึ้นต่อ เมื่อเห็นโครงสร้างขาขึ้นในลักษณะที่เราเคยวางกันไว้นะฮะที่เป็นโครงสร้างขาขึ้นคือจะต้องมีฐานนะครับแล้วขึ้นไปหยักนะแล้วก็พักตัว เราจะได้ทรงตรงนี้ว่าเป็นทรง A B C เราก็จะวางโครงสร้างอีกชุดหนึ่งเป็นโครงสร้างเตรียมขาขึ้นนะครับโอเคเนี่ยฮะคือ A B C ที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นโครงสร้างเตรียมขาขึ้นแล้วเนี่ยเราก็พัฒนาของแผนแม่แบบของเราเป็นทรงขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ไปถึงจุดแต่ละจุดเนี่ยเราก็จะมีการทำกำไรเป็นระยะระยะนะครับนะวางโครงสร้างไว้ว่าถ้าเป็น ที เอฟ เอ มันจะเป็น สิบห้า จุดก็ สามพัน สามสิบ จุดก็ หกพัน นะฮะ สี่สิบ จุดก็ แปดพัน แล้วก็วางโครงสร้างเอาไว้แบบนี้นะครับ ตอนที่มันเป็นไปตามแผนเนี่ยนะครับมันจะข้ามด่านแต่ละด่านนะขึ้นไปนะกันได้ เทคนิคอันหนึ่งที่เราจะต้องทำ ซ้ำกันอยู่สม่ำเสมอก็คือว่าใช้ RSI ตรงนี้เช็คเป็นทางออกนะครับถ้ามันยังไม่มีจุดตัดที่เป็นทางออกเราก็จะรันต่อไปนะครับ ไปต่อถึงด่านกินเตี๋ยวนะครับตรงนี้ก็ปิดสัญญาณบางส่วนได้นะครับ ข้ามกินเตี๋ยวไปก็ไปแตะกินเหลานะฮะถึงตรงกินเหลานี่สัญญาณก็ยังไม่มีสัญญาณปิดนะครับนะครับ ก็หวังอาจจะได้กินเหลาต่อนะครับ แต่ดูเหมือนกับเหลาด้านบนจะกินได้ยากนะครับแล้วก็มีสัญญาณออกมาเป็นจุดตัดนะครับแนะนำมาถึงจุดตัดของ RSI ชุดที่ลากขึ้นไปรอไว้นะครับให้ออกไปได้ก่อนนะครับจุดนี้นะฮะจะปิดสัญญาทั้งหมดหรือว่าจะจะปิด ที่เหลือไว้ไว้ลุ้นเผื่อจะเด้งกลับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าโครงสร้างนี้มันบอกว่าโครงสร้างนี้มีเวลาให้เราให้เราออก อยู่สักระยะหนึ่งและเพราะว่าแรงไม่มีราคาขึ้นไปแต่แรงไม่มีอันนี้เจาะทั้งหมดก็ตัดสินใจได้นะครับแถวกินก็แถวบริเวณแถวกินเตี๋ยวเนี่ยครับให้ออกนะครับ ถ้าไม่ได้ออกแล้วมันจะมีโอกาส โอกาสก็จะหายไปนะครับถ้าออกบทก็จะรอสัญญาณในการตัดเข้าหาสัญญาณในการตัดเข้าต่อนะครับจุดพักตัวตรงนี้มันจะเป็นจุดของการจบรอบของการขึ้น ชุดนี้นะครับแล้วก็รอทางเข้าขึ้นชุดใหม่ นะครับ เนี่ยฮะเราจะทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่ง มันมีทิศทางออกมาว่าจะเป็นทิศทางขึ้นหรือทิศทางลงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับของการใช้ RSI นะฮะกับเรื่องของการสัญญาณของการกลับตัวจะกลับตัวจริงหรือกลับตัวไม่จริงเราจะเห็นเราจะอ่านได้จากตัวสัญญาณของ RSI นี่แหละครับ วันนี้นานนิดนึงนะครับอ่ะมาดูในโครงสร้างที่เป็นหุ้นเด่นนะสัปดาห์นี้ ดูเซตกันนิดนึงครับเซต เราวางเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราวางว่าเราอยากให้มันขึ้นไปเป็นแบบรูปแบบของ Morning Star ขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด นะฮะแล้วก็ไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ถ้าอยู่ในกรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวได้เราอยากเห็นสัญญาณรูปแบบของการกลับตัวแต่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับผ่านไปก่อนนะครับ สัปดาห์นี้เริ่มมีสัญญาณขึ้นไปอยู่ในโซนนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับตรงนี้ถ้าทรงนี้ไม่กลับตัวไม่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 หลุดไม่หลุดลงมาในในสัญลักษณ์ที่เรียกว่า Morning Star ก็ยังแนะนำให้ให้เราเอ่อเล่นต่อด้านบนนะถือหน้าออกมาเป็นหน้าที่เป็นหน้าขึ้น ถ้าตรงนี้สัญญาณว่าเป็นมีโอกาสที่เป็นหน้าขึ้นหุ้นที่เราจะเลือกเนี่ยเราก็จะเป็นเราก็จะเลือกหุ้นที่ถูกจังหวะนะฮะขึ้นมานะครับ ตรงนี้แค่รอสัญญาณของการพักตัวนะฮะแล้วก็กลับขึ้นไปอีกหนึ่งรอบเราจะได้สัญญาณของการสัญญาณขาขึ้นแล้วเราก็จะสร้างด่านที่เป็นด่านสามด่านนะฮะในการทำขาขึ้นเพื่อในการที่จะใช้ในการติดตามนะฮะโครงสร้างแรงนะของตัว ราคาหรือตัวเซ็ต เซตแบบนี้ มีโอกาสที่เป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้น ผมเลือก บี ซี เอช ขึ้นมานะครับเป็นทรงที่ถือว่าแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับให้แนวรับเอาไว้ตรงที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้า กำไรปันผลมัน ห้าสิบ ตังค์นะครับ เทียบกับตัว ยี่สิบ บาทแล้วนี่ประมาณ สองจุดห้า ถ้าไม่ไหวก็ออกนะครับผมมีเส้นค่าเฉลี่ย สีสีน้ำเงินตรงนี้นะครับถ้าหลุดเส้นสีน้ำเงินตรงนี้มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแพ้นะแต่ทรงนี้เหมือนเป็นทรงที่เตรียมพร้อมที่จะชนะแล้วนะครับมีการพักพักสั้นนะครับพักกันอยู่ในบริเวณที่มันลงลงแบบไม่ลึกนะฮะมีโอกาสจะไปต่อถ้าไปต่อก็ไปยี่สิบสอง นะครับหรือยี่สิบสามนะขายได้นะครับ ผลตอบแทนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นกันเป็นรอบๆสั้นๆนะครับตลาดยังไม่ไว้ใจก็เอาเล่นเป็นรอบไปก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาตัวที่แบบมันมันมาจากขาลงแล้วตลาดลงแรงๆเขาไม่ลงผมสนใจตัว ที ยู อีกตัวหนึ่งครับโครงสร้างสวยนะครับมีโครงสร้างเหมือนกับเป็นโครงสร้างที่เตรียมที่จะเป็น เตรียมตัวเป็นขาขึ้นที่จะวางรอบสั้นๆเป็นรอบยาวก็ได้รอบสั้นก็ได้นะครับโครงสร้างเป็นยังเป็นโครงสร้างที่อยู่ในระดับใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยผมนี่เรียกว่าเป็นหนอนอยู่นะครับหวังว่าหนอนนี้จะพัฒนาขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ก็โครงสร้างนี้ก็ซื้อที่ สิบสามบาทหกสิบ นะครับแพ้ที่ตรง สิบสามบาทยี่สิบ นะถ้าใครไม่อยากอยู่นะครับ เป้าหมายก็ สิบสี่บาทหกสิบ แรกนะครับแล้วก็ไกลหน่อยก็ถึง สิบหก บาทที่เป็นไฮเดิมที่เคยทำไว้นะครับ ผลตอบแทนก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ใครสนใจจะสนใจจะถือยาวๆก็ราคาแถวนี้ก็ปันผลอยู่ประมาณแถวห้าสิบตังค์ก็อยู่แถวประมาณ สามจุดเจ็ด ก็ไม่เร็วนะครับถ้าใครจะถือแบบไม่ต้องมี stop loss ก็ยังทำได้นะครับ สำหรับหุ้นเด่นก็จะมีสองตัวนี้ที่แนะนำนะครับ แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่ให้ไว้โครงสร้างเป็นยังไงมาดูกันนะครับ โอ อาร์ เป็นหุ้นที่ ถือว่าลงมาค่อนข้างจะ ลึกแล้วนะครับนะครับแล้วก็เป็นทรงที่เราพอคิดว่าน่าจะกลับตัวได้นะครับก็เลยให้ แนวรับ แถวเสิบเจ็ดจุดแปดก็ได้กันไปหลายๆคนแล้วนะครับ เป้าหมายก็ไปไกลหน่อยนะฮะยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทเลยนะครับ ครับ โครงสร้างรอบแรกก็ขึ้นไปนะเหนือด่าน ด่านแรกนะขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าหลุดลงมาแถวๆใต้สิบแปดบาทห้านะฮะหรือกลับมาในในด่านที่เป็นเป็นด่านที่เป็นด่านกำแพงด่านแรกเนี่ยนะ ถ้ากลับมาอีกตรงนี้ก็สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใครอยากจะออกก็ออกก่อนได้นะแต่ถ้าใครลุ้นอยู่ก็คือว่าไม่หลุดจากด่านนี้นะฮะเราก็จะพัฒนาด่านขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นด่านเป็นสิบแปดบาทสิบแปด สิบเก้าบาทนะฮะไปยี่สิบบาท ได้นะครับในในระดับแรกนะครับ บี ซี B บี ซี พี นะฮะ บี ซี พี ให้ไว้ที่ สี่สิบบาทห้าสิบนะฮะมีลงมาเช็ค error นิดนึงนะครับแล้วก็กลับไปยืนได้ทรงนี้ยังถือเป็นทรงที่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดมันเป็นตลาดที่ยังเป็นทรงที่เป็นขาขึ้นหุ้นตัวที่มันเป็นทรงที่เตรียมตัวขาขึ้นตรงนี้นะครับมันก็จะไปต่อนะครับ ทิสโก้ให้เล่นเป็นรอบนะครับซื้อที่ห้าสิบเก้านะครับก็ขายได้แถว เก้าสิบแปดก็ขายไปได้รอบนึงแล้วนะครับอันนี้ก็รอรับใหม่รอบนึงที่เก้าสิบห้าหรือ เก้าสิบห้า ห้าสิบ นะครับรอบนี้นะครับ ขอโฆษณาหนึ่งนาที ขอโฆษณา template นะครับใครอยากได้ template เสน่ห์ภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยงก็ เข้ามาคุยในห้องของ Open Chat นะครับหรือทักมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ฝากคำคมไว้วันนี้หนึ่งคำคมนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปแก้แค้นใครหรอกครับ ให้ใจเราเป็นทุกข์นะครับ เอาแค่ใช้ชีวิตให้เป็นสุข เพราะคนที่จะเป็นทุกข์ ก็คือคนที่เราจะไปแก้แค้นนั่นเอง ฝากไว้คิดนะครับ แต่ครั้งต่อไปจะเป็นตอนจบของสัญญาณของการกลับตัวกลับตัวจริงหรือว่า rebound นะครับก็จะมาเล่าอีกตอนหนึ่งนะฮะในตอนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นครั้งที่สิบสองเรามาทำเราทำกันมาสามเดือนแล้วนะฮะถ้าเป็นครั้งสิบสองเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกนะครับ
โอเคโอเค โอเคขอบคุณมากเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ